สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวนะครับผม
ผมชื่อเล่นชื่อชายหน่อยครับชื่อจริงว่าสมจิตจำปายงครับผมอยู่บ้านใหญ่ครับแต่เมื่อได้เมียบ้านน้อยปุดมโน
ครับ
ก็เลยสวนนี้อยู่บ้านกุดมโน ตำบลโพนคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ครับ พื้นที่สวนของเขานี่คือ ของคุณลุงนี่เป็นอหย่างครับเกษตรผสมผสานบ่ครับอยู่นี่
ครับ ที่เมียว่างๆที่เมียอยู่ประมาณ2 งานนี่แหละ
ประมาณ2 งาน
ครับ
ครับพื้นที่ประมาณจักไหลครับอยู่นี่
2 งาน
2 งาน
ครับ
พื้นที่2 งาน
ปลูกทุเรียน30 ต้น
ปลูกทุเรียน30 ต้นแล้วก็ปลูกพวกไม้ผล
ไม้ผลครับ
พืชผัก
อินทผลัมสิอัดไป30 ต้น มีแก้วมังกร
ครับ
กล้วยอัดมาแล้ว100 ต้น
ครับ
ที่2 งานปลูกได้100 ต้น
ครับเดี๋ยวให้คุณลุงใช่หน่อย
ครับ
พาชมสวนนะครับเนาะ
ครับ
ว่าเขาปลูกอย่างเนี่ย
ไป
ครับทั้งหน้านี่คืออย่างครับเขาเฮ็ดตะไคร่อ้อม
โอ้
กันสุนัขกันหมากันแมว
ครับกั้นไกลกันยังเข้าไปครับ
กันทุกแนวมันบ่ครับเนี่ย
ครับ ผมก็เลยลงแก้วมังกรครับ
โอ้อันนี้คือแก้วมังกร
ครับแก้วมังกร
โอ้นี่แก้วมังกรยาวเลยเนาะครับเนาะ
ไอ้ตั้งแต่มันสิเป็นหอมสะระเนครับ มันขึ้นเองมันหมอลำเห็นยังมัน
ครับ
วัฒนธรรม
นี่ก็จะเป็นทางเขาเฮาเนาะ
ครับ ก็ มีกล้วยหอมทองครับ
โอ้หอมทองกกสูงเลย
ครับ กล้วยหอมทอง คุณและคุณ
เขามาปอดทุเรียนมั้งครับนี่
ครับทุเรียน
โอ้ทุเรียนจักต้นครับอยู่นี่
30 ต้นครับ
30
ครับ
โอ้นี่เครือใหญ่เลยหอมทอง
ครับ เครื่องนะครับไปซื้อตลาดบ่ตามตัว600ครับ ไปถาม
เนี่ย600ครับนี่
พี่ตัวพี่
โอ้
<coughs>
อันนี้ก็หอมทองคือกัน
หอมทอง นี่เครื่องนี่หน่วยไงนี่ผมไปถามเลยครับหวีละ80 6หวีก็6 3 6 300 7หวีก็
อันโอ้เครือพุ่นบ่ครับ
ครับเพื่อคุณ
แล้วเครือนี่เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ก็ประมาณ600เลยครับแต่ผมบ่ขายแบบตลาดผมขายแบบบานๆครับ
โอ้
ขาย200เอง
เครือนี่ประมาณ600แต่ว่าเขาขาย 200-300 อยู่สวนเลย
200-300 ครับมีแต่คนมาจ้องครับ คุณครู่มามัดไว้
โอ้
มันแสบมันหอม
โอ้ นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโถ่ ว้าวเครือใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
เครือใหญ่เลยก็มีหลายหวีพร้อม
มีหลายหวี หอม เป็นที่นิยมครับคุณครูไม่ได้คุณครูมาจ้องเจ้าของมากินจักเทือ
ครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนเท่านะครับเนาะ
ทุเรียนครับทุเรียน
โอ้ยปลูกทุเรียน นะครับมาเบิ่งเถอะครับพี่น้องทุเรียนปลูกในเขตภาคอีสาน
เสียบักทุเรียนครับอันนี้นำมาสองอย่างอยู่น้ำกัน
อันนี้คือหยังครับนี่
อินทผลัม
อินทผลัม
ครับทรงโคเนซี่
โอ้
ต้นนี้เม็ดครับชนิดเม็ดแต่ว่า พุ่นชนิดเนื้อเยื่ออยู่พุ่นครับ
ครับ
สิปูน้ำกันเลยสอง ที่ประมาณ2 งานสิอัดอยู่นี่เลยครับ
เขาเว้นระยะห่างเท่าไหร่ครับนี่อินทผลัม
อินทผลัมตั้งความปลูกกับ8x8
ครับ
แต่ผมสิเอา2x2แล้วผมไม่มีเนื้อที่เนาะ
อันนี้คือหลุมยังครับนี่หลุม
นี่หลุมอินทผลัม
โอ
เริ่ม้ เอาขี้ขั้วยังมักลงนี่ครับ
นี่ไผ่เบิ้งเลยอินทผลัม
มันสิใหญ่ไว้
ลึกเท่าไหร่ครับนี่
ลึกประมาณ2 เมตร
2 เมตร
เมตรครึ่งดิเมตรครึ่ง
อันนี้คือลึกประมาณเมตรครึ่ง
ครับเอาขี้ขั้วมัก
โอ้ ความกว้างหลุมเท่าไหร่ครับนี่เมตรหนึ่ง
ครับ
โอ้นี่คือสิปลูกอินทผลัม
ครับอินทผลัม มันที่มันวางอยู่สิอัดก็ไปนี่แหละครับ นี่ตัวนี้ที่เขา2 ปีแล้วครับนี่ ต้นนี้มันท่านหูเพศ
ครับ
แต่ว่าต้นพุ่นหูแล้วมันเป็นเพศผู ต้นนี้ซื้อเม็ดมาตัวละ200
ครับ
หิมทุเรียนต้นละ100
ทุเรียนห้องมีรอบสวนเลยนะครับเนาะ
ครับ
มีตะไคร้พร้อม
ตะไคร้
ปลูกตะไคร้
ตัวนี้โคไนซี่
พันธุ์โคเอซี่
โคไนซี่ครับ
โคไนซี่
ออกหน่วยแล้วแต่ว่ามันทดลองซื้อมันหล่นหมดแล้วมันบ่ติด
อ๋อ
แต่ก่อนมันกล้วยมันหลายมันก็เลยมันบ่ทันขยายกระโพก
ครับ
เสียอยู่กับกล้วยเสียอยู่กับทุเรียนครับ
โอ้ทุเรียน
ครับ ตัวนี้ก็ผักหวานครับนี่ สิลองปลูกผักหวานหนึ่งนี่ผักหวานหน่อยๆแน่กำลังแตก
โอ้ผักหวานหน่อย
ผักหวานป่า ผักหวานป่าครับ ใช่ละนี่ต้นมันนี่ สิลองตัวอย่างนะครับ
โอ้นี่คือผักหวานป่า
ตอนนี้หมกทุเรียน2 ปีครับ
เป็น2 ปี
ครับเด็ดยอดบนนั้นก็ขึ้นไปอีกว่าหนึ่งแล้วนะ นี่ผมเด็ดยอดบนนี้นี่
ครับ
เด็ด มันนี่อนาคตก็เสียกล้วยนี่ออกให้งามันออกข่าง ให้เป็นทรงผุ่ม ต้นนี้มันเบียดกับกล้วยอยู่
ครับ
มันก็เลยชะลูขึ้นไปเห็นเนาะ
มันเบียดกันเนาะกับกล้วยเนาะ มันกล้วยมันป๊อดบี
ขายของเสากับ2 เครือ
ครับ
ขายซุมือ
โอ้พุ่นนะ
อันนี้เขาก็ติดต่ออีก60 หนออาทิตย์หน้านี่ผู้พ่อ
ครับ
ขายบ่แพงครับขายหนอ20 บาท ขันไปซื้อเขาหนอ80 ผมไปซื้อเขามา
ครับอันนี้ก็เป็นหมองเก็บของบ่ครับนี่
ต้นนี้มองนอนนกเอียงนอนเล่น
โอ้
อุปกรณ์ก่อสร้าง
ตัวนี้ก็กำลังฝืนมันบ่งามหรอกมันทั้งแรงเลย
ครับ อันนี้คือสวนแรกเฮาก็สิเป็นส่วนมากก็สิเป็น อินทผลัมเนาะ
อินทผลัม
แล้วก็ทุเรียน
กับทุเรียนมันยังอยู่นำกันเลยตัวนี้มันเป็นเพศเมียล่ะครับ
ครับ
หูตัวนี้หูเพศล่ะ ลูกสาวส่งมาให้กรุงเทพ
ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนที่สองเนาะ
ครับ
สวนที่สองมีอย่างเนี่ย โอ้เหงื่อออกเลย
ตัวนี้รถหกล้อคู่ชีพ
ฮะ
หกล้อ
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเด้อนี่
รถหกล้อ
โอ้ ดัดแปลงมานี่
ครับคนใหม่ได้6 ตัน
อันนี้รถเจ้าของเองเลย
ครับ
โอ้ไฮโซอีหลี น่ะเบิ่งรถเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ ดัดแปลงเองมาเล่นมานี่
ครับเครื่องยันมา
นี่นะเบิ่งรถเพิ่น นี่รถการเกษตรมาเคียบขับมาสวนทุกมื้อ
ตัวนี้ไว้ขนไปใหม่
ครับมองนี้เป็นอย่างน้อครับนี่
ตัวนี้เป็นโรงรถ
ตรงนี้เป็นร่องรถ
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ที่ป่าว่างเปล่าที่งานหนึ่ง
ครับ อันนี้งานหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ปลูก
ที่งานหนึ่งปลูกอินทผลัม64 ต้น
64 ต้น
กล้วยปลูกในกระแท่อีก
โอ้ มีมะเขือ
นี่ปีกัว
บักพริก
พริก
อินทผลัม
เมียไปเก็บมือมันเลย60 ต้น
60 ต้น
2 คูณ 2
ระยะห่างมาครับ
ครับเฮาปลูกว่าเพื่อมันให้มันหูเพศนะ
ครับ
คันหูเพศจังเอาออกให้มันห่าง
ระบบน้ำเขาจังไดครับตัวนี้
ต้นนี้ปลูกไว้ในเลนนี่
ฮะ อันนี้ยังไงบักแตง
บักแตงไทยปลูกไว้ในเลน
อ๋อโถปลูกเลนๆได้นี่
ปลูกเลนที่
ขายได้เลยนี่ โอ้บักแตง
กล้องอีหลีเลย
ให้มันเลื่อยไปตามพืชเลย
ครับ ปลูกกล้วยให้เรากระแทกครับ
โอ้เดี๋ยวให้เบิ้งได้พี่น้อง
กล้วยน้ำ
อันนี้คือกล้วยยังครับนี่
กล้วยคือเก่าเลยกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง โอ้คือเฮาปลูกไอ้เฮาปลูกตามแนวรั้วเลย
ตัวนั้นในรั้ว
โอ้
ขายของเสาสองเครือ
พุ่นน่ะบักเชียเพิ่น ปั๊บออกหน่วยดกคัก เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นะครับเดี๋ยวพาชมระบบน้ำเฮาใส่ระบบน้ำหยด
บ่ ตัวนี้น้ำสปริงเกอร์
โอ้เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ <coughs> เนี่ยใส่ท่อพี่ซี่เนาะ
ปัดมันจะน้ำกุด ระวังน้ำแท่งเด้อ
ครับ โอ้บักฮุงอันนี้พันธุ์หยังครับบักฮุง
พันหยังบุนี่เห็นหน่วยมันใหญ่หอมแซ่บ
คุณน่ะ อ๋อหน่วยใหญ่ครับ นี่ครับบักฮุงเพิ่น
ต้นนี้รุ่นสอง
ครับ
กล้วยนี่รุ่นสอง
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศข้างในนะครับเนาะ ครับโอ้อยู่นี่ระยะห่างเท่าไหร่ครับในอินทผลัมอยู่นี่
ฮะ
ระยะห่างเท่าไหร่ก็2 เมตร
2 เมตร
2 เมตรโอ้นี่ครับคุณ ก็มีบักเขียบเนาะ บักเขียบปลูก เป็นแถวตรงกลางเลย
ครับ
นี่ครับโอ้เป็นหน่วยดกเลย คุณพี่น้อง นะครับลุงชายหน่อยครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่เพิ่นสนใจนะครับอยากสีมาซื้อบักฮุ่งเฮ้านะครับเนาะ แล้วก็มาซื้อพันธุ์เนาะกล้วยหอมทองหรือว่ามาซื้อกล้วย นะครับกล้วยที่อยู่ทั้งต้นเฮ้านะครับก็ขายเครือบ่แพงเนาะเครือละ300 400
ขายหวีละ40 บาท
หวีละ40 บาท
ซื้อทองตลาดหวี80
ครับ แล้วก็มาศึกษาการปลูกอินทผลัมการปลูกทุเรียน นะครับที่สามารถปลูกอยู่ ในดินท่ามบ้านเฮาเนาะ
ดินหน้าท่าม
ดินหน้าท่ามนะครับอยู่ในเขตอีสานของเฮานะครับนะอยู่ ตำบลโพนคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เฮานะครับก็ สำหรับผู้ที่อยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทางใดนะครับผม
061 264 3901
ครับก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือสามารถเบิ่งอยู่นี่อยู่สวนก็ได้ นะครับ ก็ขันสิมาก็โทรมาล่วงหน้าเนาะครับเนาะ
บ้านกุดมโน
บ้านกุดมโนนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ ผู้ใดนะครับเป็น FC นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับว่าผู้ใดอยู่จังหวัดใดนะครับอยู่อำเภอใดนะครับกำลังเฮ็ดหยังอยู่ปลูกหยังอยู่นะครับหรือว่าผู้ใดมีสวนเกษตรอยากให้ทัสไทยบ้านไปไทยก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงแช่หน่อยหลายๆครับที่มาให้ความรู้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปลูกทุเรียนบ่ใต้ครับ
ครับผม